คุณคิดเหมือนผมไหม ว่าประเทศไทยเราไม่อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ จากการกระทำที่ไม่ดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการด่ากัน การเถียงกัน การว่าร้ายกัน ทะเลาะกัน การกระทำอย่างนี้ไม่อาจเปลี่ยนประเทศไทยเราได้อย่างแท้จริง เพราะถ้าทำอย่างนี้แล้วประเทศเราจะดีขึ้นก็คงดีขึ้นไปนานแล้ว เพราะเราทำอย่างนี้กันมาเกือบ 15 ปีแล้ว แต่ผมกลับมีความเชื่อว่าความดีต่างหากที่จะทำให้ประเทศเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ความชั่วร้าย ถ้าคน1 ล้านคนลงมือสวดธรรมจักรพร้อมกัน อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราและประเทศของเรา วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมใต้ต้นโพธิ์เพียงคนเดียว แต่กลับทำให้คนหลายล้านคนเลิกฆ่าสัตว์ เลิกเบียดเบียน เลิกทำความชั่ว และหันมาเมตตาซึ่งกันและกันเป็นจำนวนมาก ความสงบสุขแผ่ขยายไปทั่วโลก จากคนหนึ่งคนที่คิดจะเปลี่ยนโลก แต่พระองค์ทรงเริ่มจากการแสดงธรรมบทหนึ่งที่มีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ธรรมบทนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกให้เป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงโลก ผ่านมาแล้วถึง 2,500 กว่าปี ถ้าเราได้สวดบทธรรมจักรพร้อมๆกัน 1 ล้านคน ไม่เกิน 7 วัน ประเทศก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคชาวศรีวิไลอย่างแท้จริง น้ำที่สกปรกสกปรกไม่อาจล้างมือเราให้สะอาดได้ฉันใด ความชั่วร้ายก็ไม่อาจเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนประเทศของเราให้ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนฉันนั้น การสวดธรรมจักรพร้อมๆกัน 1 ล้านคน จะทำให้เกิดพลังของความบริสุทธิ์จากธรรมะ เพราะบทสวดธรรมจักรที่ล้วนเป็นคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การรวมใจกันทำความดี สวดธรรมจักรของคน 1 ล้านคน จะเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของประเทศของเรา ที่จะเข้าสู่ยุคของชาวศรีวิไล เราไม่อาจรอใครคนหนึ่งที่จะขี่ม้าขาวมาช่วยเราได้ แต่ประเทศของเราเราก็ต้องอาศัยพวกเราที่สามัคคีใช้ความดีเพื่อเอาชนะความชั่วร้าย และกระแสความบริสุทธิ์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คนไทยเข้าใจกันได้อย่างแท้จริง โดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไป ใจ1 ล้านใจที่มีสติมากขึ้นจากการสวดธรรมจักรพร้อมกัน ใจ1 ล้านใจที่เย็นมากขึ้นจากการสวดธรรมจักรพร้อมกัน ใจ1 ล้านใจที่มีปัญญามากขึ้นจากการสวดธรรมจักรพร้อมกัน และคุณจะได้เห็นคุณของพระรัตนตรัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระรัตนตรัยมีคุณไม่มีประมาณ คือเกินจินตนาการได้เลยทีเดียว ดังคำกล่าวของพระพุทธเจ้าที่ว่า อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือพระรัตนตรัยนั้น มีคุณอันไม่มีประมาณ คือเกินกว่าจะเข้าใจหรือจินตนาการของมนุษย์ได้เลยทีเดียว บทธรรมจักรคือธรรมะเรื่องแรกของโลกที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกให้เป็นปฐมเทศนา บทธรรมจักรนี้เองที่ทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบทั้ง3ประการครั้งแรกในโลก บทธรรมจักรนี้เองที่รวบรวมหัวใจของธรรมะทั้งหมดไว้ คืออริยสัจสี่และมรรคมีองค์8ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าธรรมะทั้งหมด 84,000 หัวข้อ หากย่อแล้วจะเหลือแค่ 8 หัวข้อคือมรรคมีองค์8ดังนั้น ธรรมะทั้งหมดของพระพุทธเจ้าจึงสรุปลงในบทธรรมจักรได้เพียงบทเดียว